ถัดมาข้อที่ 4 ข้อสอบชุด 1 มี 10 ข้อ ถ้าหากทำผิดจะถูกหักข้อละ 3 คะแนน แต่ถ้าทำถูกจะได้ข้อละ 10 คะแนน ถ้านาย A ทำข้อสอบได้ 61 คะแนน เขาทำข้อสอบถูกกี่ข้อ เราก็ดูก่อนว่า ในการทำข้อสอบของเขาจะเกิดแค่กรณีที่เขาทำถูกหรือผิดเท่านั้น ดังนั้นถ้าเขาอยากรู้ว่าทำถูกกี่ข้อ พี่ก็จะให้ว่า ทำถูกอยู่ x ข้อ 10 ข้อทำถูกไป x แปลว่าข้อที่ผิดก็จะมีอยู่ 10 ลบ x ข้อ โอเคนะ พี่กำหนดให้เขาทำถูก x ข้อ พี่ก็เลยจะได้ว่าเขาทำผิดอยู่ 10 ลบ x ข้อ แล้วพี่ก็มาดู ถูก 1 ข้อมันได้ 10 คะแนน ถ้าถูก x ข้อแปลว่าคะแนนที่เขาจะได้ ก็จะกลายเป็น 10x คะแนน ผิดจะถูกหักข้อละ 3 แปลว่าเขาทำผิด 10 ลบ x ข้อ คะแนนที่เขาถูกหัก ก็จะกลายเป็น 3 คูณด้วย 10 ลบ x คะแนน แล้วคะแนนทั้งหมดของเขาคือ 61 คะแนน 61 มันเกิดมาจาก 10x ไปลบด้วยคะแนนที่ถูกหักก็คือ 3 คูณด้วย 10 ลบ x แล้วเราก็ทำการแก้สมการ พี่ก็ดูก่อน 10x ลบด้วย 3 คูณ 10 ลบ x ตรงนี้มีเครื่องหมายลบเยอะต้องระวังนะ เราต้องค่อยๆกระจาย 3 คูณ 10 เป็น 30 ส่วน 3 คูณลบ x เป็นลบ 3x แต่ว่าข้างหน้ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ เวลาลบเจอลบจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก หรือว่าถ้าใครกลัวงง เราติดไว้อย่างนี้ก่อน แต่ใส่เครื่องหมายวงเล็บไปเหมือนเดิม เท่ากับ 61 แล้วตอนนี้เรามากระจาย ลบไปคูณกับ 30 เป็นลบ 30 ลบไปเจอกับลบ 3x ลบลบเป็นบวก 3x จะเท่ากับ 61 พี่ก็จะได้ว่าฝั่งซ้าย 10x บวก 3x เป็น 13x ลบด้วย 30 จะเท่ากับ 61 พี่ก็ทำการบวก 30 ตลอดทั้งสองฝั่งของสมการ พี่จะได้ว่า 13x อันนี้ 30 กับลบ 30 จะตัดกันไป เท่ากับ 60 บวก 30 ก็คือ 61 บวก 30 ก็คือ 91 แล้วพี่ก็หาร 13 ตลอดทั้งสมการ พี่จะได้ว่า x มีค่าเป็น 19 หารด้วย 13 ก็คือเป็น 7 พี่ก็ได้แล้วว่าดังนั้นเขาทำข้อสอบถูก 7 ข้อ งั้น ก่อนที่เราจะไปตอบ เราต้องไปตรวจคำตอบกันก่อน ข้อนี้มาตรวจคำตอบ เราแก้สมการได้ x เท่ากับ 7 หมายความว่าเขาทำถูกอยู่ 7 ข้อ พี่ก็แบ่ง 10 ข้อนี้ เป็นถูก 7 ข้อ แสดงว่าผิดก็จะมีอยู่ 3 ข้อ แล้วเขาบอกว่าทำถูกได้ข้อละ 10 ถูก 7 ข้อก็เลยได้ไป 70 คะแนน ส่วนผิดติดลบข้อละ 3 ผิด 3 ข้อก็เลยถูกหักไป3คูณ3ก็คือ 9 คะแนน 70 ลบ 9 ก็จะได้คะแนนเท่ากับ 61 ซึ่งตรงกับที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นที่เราแก้สมการมาถูกต้องแล้ว ข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่า เขาทำข้อสอบถูกอยู่ 7 ข้อ งั้นทวนวิธีการทำนะ พี่จะสมมุติให้เขาทำถูก x ข้อ แล้วทั้งหมดมันมี 10 ข้อ แสดงว่า 10 ลบ x ข้อเนี่ยจะเป็นข้อที่เขาทำผิด แล้วพี่จะคิดคะแนน ถ้าถูกข้อละ 10 คะแนน ถูก x ข้อกลายเป็นคะแนน 10x ผิดหักข้อละ 3 ผิด 10 ลบ x ข้อก็คือถูกหักไป3คูณ10 ลบ x แล้วคะแนนที่เขาได้มา จะต้องเป็นคะแนนที่ถูกไปลบด้วยคะแนนที่ถูกหักไป ก็จะเท่ากับ 61 พอเราได้สมการมา เราก็แก้สมการตามปกติ ก็จะได้มาว่า x เป็น 7 ก็เลยตอบว่าเขาทำถูกอยู่ 7 ข้อ
อืม อร่อย